ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ สวัสดีเอ่อชาวพี่น้องตะเขียดทุกท่านด้วยนะครับผม
วายตะเขียด
ตะเขียด
<laughs> ครับผม
วาย
ตะเขียด
วายตะเขียด
ครับผม ตะเขียดอะครับผมก็อยู่กับตั้มคนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเอ่อมีแขกรับเชิญอีกสามท่านนะครับผมก็มาฟรีสไตล์ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวก่อนเลย เริ่มจากพี่เทนนะครับ
อืม ตีกันเหรอโอเคอาวุโสสินะ
ใช่พี่
ครับ
ได้แล้ว
<laughs> อ่าก็แบกกายคนเดิมนะฮะอยู่ช่องแบกกายนะฮะ และแน่นอนฝากติดตามไปถึงห้าร้อยซับด้วยอยากได้ของฟรีกันหรือเปล่า
เออ ๆ
<laughs> โอ้ของฟรีมีอยู่จริงของฟรีมีอยู่จริง
เฮ้ ย เอาวี
ครับ
รอซื้อ
เอาของมาล่อค่ะ
ครับก็ ครับก็ท่านต่อ
เอาของมาล่อของมาล่อ
ครับท่านต่อไปก็คริสจังครับ
สวัสดีค่ะ คริสติน แรมซี่ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ
ไอ้
โอเ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ยู
<chuckles>
ค
โอเค โอเคครับซูเปอร์รันครับ
<chuckles> ซุปเปอร์รัน
รันจังก็คือรันจังค่ะ VTuber อิสระ
<laughs>
Indie ที่แบบไม่ควรจะเป็น VTuber ควรไปเป็นสตรีมเมอร์ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ เป็นได้เป็นได้ทุกอย่างเลยครับ
<laughs>
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอ
เป็นเป็นทุกอย่างให้เธอ
ไม่ได้เป็นอย่างเดียวเป็นที่เขารักครับ
นี่เรา
<laughs> หยอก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 
เป็นทุกอย่างไว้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 
หยอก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 
ไว้
อยากเป็น VTuber นะคะ
เป็นทุกอย่าง
แต่ว่ายังไม่ได้เดบิวต์ ค่ะ
เฮ้ย
<laughs>
นะ
รอรอวันเดบิวต์เลยค่ะเฮ้ยอย่าไปแจมถ้าไม่ลืม
รอเลยครับ รอเลย
ถ้าว่างจะไปแจม
ขำ
ก็
ไป
โอเคสำหรับทุกคนนี่ก็น่าจะพร้อมกันหมดแล้วนะอืม
เดี๋ยวแอด
พร้อม
จะแอดคริสไปใน stream
ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนตามชื่อคลิปนะคะ จะพยายามไม่ยิงคนอื่นค่ะ
ครับ
ครับ
<laughs>
<laughs> ผมผม
เรียบร้อย
ไม่ไม่ต้องห่วงอาวุโสหกร้อยชั่วโมงอยู่นี่แล้ว
<laughs>
ใช่ใช่ใช่มีคนแบกมีคนแบก
ได้เดี๋ยวผมจะเป็นนักดาบสีดำให้เองพี่
<chuckles>
เดี๋ยวผมเป็น ดาบคู่ เดี๋ยวผมถือดาบคู่ให้ ผมคือคิริโตะไงล่ะ
ไม่ไม่เอาระดับคู่เอาขวานคู่ได้ไหม
<laughs> ขวานคู่อะ
ขวาน <laughs>
แล้วจะส
ค่ะ
แล้วจะ Starburst Stream ไงอะพี่
ฮะ
<laughs> แล้วจะ
ใครใคร
ก็
Starburst Stream ไง
ก็ใช้ขวาน
ใครเขา Starburst Stream กัน เขาวิ่งเข้าไปโบกชี้ถูต่างหากล่ะ
<laughs>
อืมจริงซัดเลย
ลิงใช้กำลัง
กระโบกเลย
<chuckles> สายลิงใช้กำลัง
ใช่ๆ ที่นี่ลิงเขาไม่วานรเขาไม่ใช้สมองกันค่ะ วานรไม่ชอบเทคโนโลยีวานรไม่ชอบใช้ความคิด
รันจังรันจัง เสียงมันชัดเจนมากเลยนะว่ากินอะไรอยู่อ่ะ
ไห อืมอร่อย
แอบกินอะไรแอบกินอะไรอะเราอ่ะ
อืม
ๆมันฝรั่งทอดไม่พูดชื่อยี่ห้อเพราะเขาไม่จ่าย
อร่อยอร่อยเหมือนกัน อันนี้ก็
เขาเขาไม่ได้จ่าย
ใช่เขาไม่จ่าย <chuckles>
ไม่พูดเหมือนกันแล้วกัน แต่ก็
อร่อย
ของมันน่าจะเก่าแล้วล่ะ อันนี้เก่าโคตรๆเลย ชื่อว่าโดโดอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้โฮสุดยอด
ใช่
อืม
อ๋อ ที่เคย ที่เขาเคยเป็น เอ่อ ไป คอลแลบ กับพี่เอกเปล่า?
โดโดเรมี
อัน โดเรมี เอ้ย โดโดอะไรนะ
ไม่ไม่ โดแล้วมีซอโซ่เปล่า
อันนั้นโดเรมีเออไม่ใช่ดิ
<chuckles>
ก็บอกแล้วไงขนมที่ไป collab กับ
เออใช่ใช่โดโดที่มีโซโซซอโซเออ
พี่เอก
อ๋อโดที่มีซอโซ่
โดโด
ที่มัน
เรา
ใช่
เป็นรูปข้าวโพดเปล่า
ที่มีโซโซ่
ใช่ใช่แต่อันนี้กินรสอันนี้กินรสใหม่อยู่
เออ <chuckles>
อ๋อหวัดดีหลวงหวัดดีหลวงพี่คิดถึงหลวง
ชอบมากเลย
น้องเท่
พี่
<chuckles>
หลวงพี่มาทักทายในช่องแชท
เฮ้ย
<chuckles>
อุ๊ย
<laughs>
สวัสดีค่ะฟู
เออฮาฟู
สวัสดีฮะฟู <chuckles>
สวัสดีค่ะฟ่อ
ก็ก็ฝั่ง
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
ฝั่งไหนฝั่งไหนที่ไลฟ์อยู่ฝั่งไหนที่ไลฟ์หรือจะ
สวัสดีค่ะสุดสวย
record อะไรก็ตามนะฮะผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ
สวัสดีนะฟ่อ
สวัสดี
เราจะไม่เข้าเกมนะคะ เราจะไปไลฟ์พูดคุยกันต่อไป <chuckles>
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะโอ้ยแม่งหนมเต็มปากเลย
เอ่อ วัน วันวันวันนี้เราจะไม่ได้มานั่งเล่นเกมกันนะฮะเราแค่เปิด Left โฟร์ Dead ทิ้งไว้เฉยๆนะฮะแล้วเราจะมานั่งพูดคุยกัน
ใช่ๆ จริง ๆ แล้ว พ็อยนต์หลักของเราคือการนั่งคุย <chuckles>
นะนั่งคุยกันยาวๆเฮ้ยมาเริ่มกันเลยไปลุย
ใช่วัน วันวันนี้เราจะเป็น free talk นะฮะ
อา รันก็จะเป็น Hololive Left โฟร์ Dead แบบบัตร Hololive นะ
อันนี้ Left โฟร์ Dead Honkai Impact สาม
ส่วนอันนี้เอ่อ Left โฟร์ Dead บาดายบาดายว่ะเมืองอีกแล้ว
มาได้
บาดายว่ะ
เกมเด้ง
Left โฟร์
เออเกมเด้ง
อะ
เออ เด้งแป๊บหนึ่งนะ
เอา โอเค
อะเด้งดึงอะเด้ง
เปิดเปิดเสียงปุ๊บเด้งเลย <chuckles>
<laughs>
เปิดเสียงปุ๊บเด้ง
เอ้ยเอ้ยรันอาถรรพ์มาเนี่ย <laughs> รันเริ่มมีอาถรรพ์เหมือนเหมือนเราแล้วอะ
เออเอาละอาถรรพ์อาถรรพ์เกมเด้งกำลังกลับมา
จริง เริ่มตามมาแล้ว
ใช่มันเริ่มกลับมาอีกแล้วนะอาถรรพ์เกมเด้งเนี่ย
อย่ากระโดดใส่รถนะโยมโอ้ยหลวงพี่ระดับนี้แล้วใครเขากระโดดใส่รถกันไม่มี
จริง
ไม่มีเลย
ใช่ เขาพุ่งชน
ใช่อะไรนะ ไม่น่านะไม่น่านะหลันจังไม่น่านะ
ไม่หลวงพี่นี่ไงตามชื่อคลิปนี่ไงเราจะไม่ทำร้ายเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ย
ใครกระโดดใส่รถไม่มี
เข้าในตอนที่ mod มันยังโหลดไม่เสร็จเลยแล้วกัน เผื่อมันมี
อืม
mod บาง บางตัว error เพราะว่าบางตัวลงแล้วก็ไม่ได้เช็กว่าเข้าได้หรือเปล่า
เข้าใจได้
เข้าใจเข้าใจแจ่มแจ้ง
ใช่ มันเพิ่ง repair มา
อันนี้จะอันนี้เดี๋ยวรอรันจังก่อนก็ได้เพราะว่ารันจังกำลังเข้า
<chuckles>
อือฮึ
เข้าได้ เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าได้แล้ว
โอเค
รันเข้าตอนที่มันไม่ให้โหลด mod เลย อันนี้เข้าได้ชัวร์
รอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
รอ loading ก่อนรอ loading ก่อน
เอาอุซี่มาสิ
ถึงแม้ว่า
อุซี่ไป
ถึงแม้ว่า mod มันอาจจะ error แต่ไม่เป็นไร เราจะเล่นแบบไม่มี
ไอ้ไม
mod ไปก่อน เดี๋ยวรอบต่อไปมี
ไมกอล์ฟก็ได้
mod
เอาเสียดายหลวงพี่ไม่อยู่นะเนี่ยหลวงพี่ไม่งั้นจะให้สวดให้เขาหน่อยเนี่ยสวดให้นักบิน
กดอะไรนะ เสียดายอะ ที่อาวุธเป็นกอล์ฟ
ก๊อปอะไร
อยากได้มีด
เออนะ
อืม
Machete กาตาน่า
ระหว่าง
ไอ้นี่กาตาน่า
ระหว่างที่กำลังรอเกมโหลดอยู่นั้นก็สิ่งที่ทำนะฮะ
นั่นเหรอ
อ้าวพี่เทนยังไม่เข้าเหรอ
เป็นเซนเซเป็นเซนเซอยู่
อ้าว อ้าว
มันเป็นเซเซ่ว่ะ
เซเซ
เป็นเซนเซอยู่ตอนนี้กำลังดู
เซนเซที่ยังเซนเซที่ยังไม่โหลด
กำลังดูแลนักเรียนอยู่ตอนนี้
ดูแลนักเรียน
มานี่ Come on man Come on
ผมสับปืนเนี่ยสับปืนโชว์อยู่เนี่ยสับปืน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 สับ
เอ้ย
เดี๋ยว
สวัสดีพ่อหนุ่ม
เราไปเราไปเอ่อพี่เทนมาแล้วพี่เทนมาแล้ว
วาย
โอ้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 กระโดดกระโดดดึง
เดี๋ยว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 ทำไมปิงเก้า What the
โอ้โห
ฮะ โอ้ทำไมพี่ปิงสูงจังอะ
โอเค smooth อะ smooth อะโอเค
โอเค smooth ละ
รันว่ารันอาจจะพอ แบบ
smooth smooth อะไรพี่ smooth หน้าเลยพี่เพราะหน้ามันจะได้ขาว
Smooth Criminal
ใช่ smooth
อาวุธแหละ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 
smooth criminal
ขวาน
รู้เลยรู้เลยว่ารันจังต้องการคาตานะ
กาตานะ
เราก็ต้องการนะ
กาตานะ
อันนี้คือใช่
อ้าวมีคน
อ้าวสวยสิเลเซอร์เลเซอร์ต้นเกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบู Boomer ไงเนี่ย Boomer มาไงเนี่ย
อ่าอะดรีนาลีนไฟปืนโพกคือ
ต่อหน้า ต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ยพี่จ๊อกพี่จ๊อกพี่จ๊อก
อืม
พี่จ๊อกพี่จ๊อกใจเย็นพี่จ๊อกพี่จ๊อกพี่จ๊อกเออ
โอ้แล้วแล้วแล้วไปนู่นได้ไงเนี่ย
อ๋อผม warp ได้ไง
ว้าวเว้ย
มาแล้วให้
ว้า
ไหน
กำลังใจทุกคนเนอะ
มีอะไรให้ปล้นหรือเปล่าในนี้มีไวรัส
เฮ้ยรัน
บ๊ายบาย
รันจัง grenade launcher
ไหนเฮ้ย Launcher เหรอ
ใช่ grenade launcher
ไม่อยากเล่นอ่ะแต่แบบ
ขอบคุณหลวงพี่ที่มาให้กำลังใจขอบคุณหลวงพี่
แต่แบบ แต่แบบ แต่แบบเออมันแค่ต้นเกมอยู่เลยอะที
ใช้ใช้ไปใช้ใช้ไปไม่ไม่ด่าน
มันไม่ผม
อื
นี้มันด่านแค่สิบเก้านาทีเองด่านนี้มันแค่สิบเก้านาทีเองด่านมันสั้น
ม
นานแป๊บเดียวอ่ะเออถ้าถ้า
ใช่
แต่มันสั้นนี่แหละ
ถ้าเป็นไปไปได้ตอนที่มันเจอแทงมันก็น่าจะ
แล้วแล้วเอา
มาจาก
<laughs>
เอา
ไหน
เอาขวานสับ
เอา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 
น้ำเขียวน้ำเขียว
เอาขวานสับ
เขียวน้ำเขียวน้ำเขียว
ใครเขายิงมันน้ำเขียวน้ำเขียวลงมาลูก
มาช่วยมาช่วยมาช่วย
อาริกาโต
อืม ลงมา
แล้วแล้วประเด็นคือ
จริง
โดนน้ำเขียว
แล้วประเด็นคือทำไมผมโดนอยู่คนเดียว
ไม่แน่ใจในแชทได้ยินเสียงเกมโอเคไหมนะ
ไม่รู้สิ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่านายเป็นคนมีบุญ
จ้าอ๋อใช่อะไรอ่ะ
ปืนพกเออ
ขอบคุณ
อืมอืมอืมโอ้ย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 
เฮ้ยเก็บแบบค่ะ ฮัลโหล
ลักกี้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 
มีอะไรให้ปนในนี้ไหมไม่มี
ไม่มีว่างเปล่า
ต้องต้องมาลุ้นต้อง
สายช้
อิ่ม
มาลุ้นแล้วแหละ
อปปิ้ง
อิ่มเลยเนี่ยอิ่มเลยเนี่ยรันจังเพราะว่าของว่าง
ว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง
ว้าย
อ่า
ถังน้ำมัน
เอาบอมดีกว่า
มอลโทฟมอลโทฟเพียบ
เฮ้ย
เอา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 ทำไม
เอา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 ใครขี่คอใครขี่คอ
ทำไมไปเล็งหัวตีวะเนี่ยหัวห้องดิ
ไม่รู้
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเกม
ก็เลยใช้ขวานจามอย่างเดียวเอ้ยขวานจาม
เกมนั้นบอทมันจะ auto ที่หัวห้องเสมอ
อะไรอ่ะ สไนป์ snipe อะไม่ใช่ ไรเฟิลอะ
Reload Reload Reload
อันนี้ไป
สเปซ
ครับพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาเอาปิ้งเอาปิ้ง <laughs> ปิ้ง
Reload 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 ไปชู
อือหือ
ดิฉันก็ใส่ไม่ยั้งเลย
ปิงอะอันนี้ ปิงเออ
Reload Reload Reload
ปิงเท่าไหร่ก็แต่เน็ตรันจังก็ปกตินะ
แบบ นั่นปกติแค่
ไม่เน็ตมันปกติแต่
รำคาญจริง
Discord อะ
ว่ามัน มันกระตุกไงนิดนึง
อ๋อมันกระตุก
รำคาญจริง
ไม่ใช่มันกระตุกปิงปิงอะ
ตกปิงปิง
ๆโอ้ไม้เบสบอล
ทำไมเป็ดไม่เอาอาไวรัส
ไม้เบสบอล
อ่า
อันนี้คือบอมเบอร์บาย
เสียง เสียง
บอมเบอร์บาย
วิบ
นั่งอยู่ตรงไหน
แล้วรันขอเร่งเสียงเกมแป๊บนึง
ชาร์จชาร์จชาร์จพี่ชาร์จชาร์จเช็คเอา
อ้าวกระเด็น มาแล้ว
เอ้วันเอ้วันนี้วันอะไรของผมวะเนี่ยไม่เข้าใจ
มาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ยไม่นะ
ไม่แน่
ตีไม่โดน
เออวันนี้วันนี้วันนี้น่าจะวันซวยผมแหละ
อ้าว
ตีไม่โดน
ไม่ต้องห่วงนาย
ไม่ไม่อยากพูดจริงๆนะแต่เมื่อกี้ตีไม่โดน
กระสุน อะดรีนาลีนนะ
ระวังโยน ระวังโยนคริสตินกระโดด
วิทย์อยู่ข้างหน้าวิทย์
วิทวิทวิท
ใส่รถนะอะไร
ข้างหน้า
เสียงเสียงวิทคือ
อะไรหลวงพี่
อ้าวเอาอยู่ดิ
หลวงพี่อย่าใส่ร้าย
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยสวย
ไอ้ตัวอะไรตัวอะไรเมื่อกี้ตัวอะไร
วิช
วิท
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยแล้วยิงรถอีกคนเราอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
ไม่ไม่สปิดอะเห็นเห็นสปิดอยู่อะสปิด
ไอ้ไหนไม่ไม่ไม่เราเราไม่
อย่า
ไม่เห็นนะ
ได้เราไม่ได้เป็นคนยิงนะ
อย่าโดนรถนะอย่าโดน
เห็นไหมหลวง
ยัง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 
อย่าโดนรถนะอย่าโดนรถนะอย่าโดนรถนะ
ยังยังยังรถ
ไม่ไม่ไม่
เรายัง
รถ
สัญญา
ไม่โดน
รถจะไม่ alert รถจะไม่ alert
สัญญาสัญญาสัญญา
ยังไม่แบบ
ไปแหละ
เหตุผลที่หยิบขวาน
ไปไป yes
เดี๋ยวมันจะโดนรถ
พี่ฮารุ
เอ่อมินาซามา ขอฮีฮี
จ๋า
โอ้
ลือหน่อยฮะฮีลือหน่อยฮะ
เรามีอะดรีนาลีนเอาไว้
อ่าตอนนี้ผมต้องการ
อันนี้ไป ขาวดำยังไง
ฮีลิง
มันมันอ่ะตอนนี้ผมผมได้อะดรีนาลีนมาแล้ว
ดับเบิล
ไม่ขาวดำหรือเปล่า ถ้าถ้าขาว
ตอนแรกมันขาวดำขาวดำมากๆเลยแต่ผมได้ผมได้อะดรีนาลีนมาแล้วจากเอ่อคริสจัง
เอ่ อ ไม่ไม่ไม่อะดรีนาลีนมันไม่ได้ช่วยนะถ้าเกิดขาวดำ
ขาวดำต้องพิว
ต้องต้องไอ้นี่เลย first aid
เออใช่ต้องเปิด
งั้น มาเราเราเป็นผู้เสียสละเองก็ได้โอ๊ยเจ็บ
พิวนิดเดียวเอง
เพราะไม่ใช่อะไรวันนี้น่าจะวันสวยผมแหละ
มีอะไรให้ช็อปไหม
วันซวยหัวห้องเนี่ยแหละ
อันนี้ไปไป
เอาไหมเอาไหมให้เอาไหมฮิวให้ไหม
หิวแล้วมีคนหิวนะครับ
กี่ครับ
มาอาวุโสอาวุโสหกร้อยชั่วโมงจะลุยเอง
ขอบคุณครับ อาวุโส อาวุโสอีกแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ เสียงคุ้นๆเนาะปุ้มปุ้มเหรอเปล่าเสียงเสียงน้อง
พี่ก็
เออ
ปุ้มปุ้ม
ทำไมเสียงมันคุ้นจังเลย
อืม
ไม่มีอะไรให้ช็อปเลย
ข้างในมีไหม
อีไตอีไตอีไต
เอ็ม สิบหกข้างในนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็ม โฟร์ ในเอ็ม
โอ้ย
โฟร์ ใน เอ็ม โฟร์พี่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์
<laughs> ปืนโปรดฉันเอง
ไหนพี่ เอ็ม โฟร์ อ่ะทำไม
โอ้ย
โอ้อูซี่
อุ้ยโทษ <laughs> กระโดดตัดหน้าปืน
อย่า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 ขวางอย่าขวางทางกระสุน
เอ้า มองข้างหลังมาเป็นฝูงนะ
โอ้โหสปิดเอ้ยไม่ใช่ดิ smoke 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 พี่พี่หลังพี่พี่ระวังหลัง
ขวานจามดีกว่าใช้ปืนแล้วมันไม่ค่อยจะชินมือสักเท่าไหร่
ว่ารอบนี้ไม่ได้กินหรอก
พี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะ
รอบนี้ รอบนี้ไม่ได้กินรอบนี้ไม่
พี่
ไม่ไหวละ
ได้กินหรอก
ทำอะไรอ่ะ
auto shotgun ดีกว่า
ลั่น ลั่นจังนี่ลั่นจังลั่นจังขวานี่ต้องจามไหม
ฮะฮะฮะ
อะไรนะ
โอเคโอเคโอเค stun stun
ฮะฮะอะไรนะเมื่อ <unintelligible> ปิง <chuckles> ปิง
กำลังกำลังปิงปิงอยู่
มันไม่ได้ปิงแค่เกมอะไม่ได้ปิงแค่เกมปิงทั้งคอมเลยอะ
เอาปีคอม
<chuckles> ทั้งเครื่องเลย ถ้า stream หลุดก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะทุกคน
วันนี้วันนี้วันนี้รู้สึกแล้วว่านั่นแหละ อินเทอร์เน็ตเริ่มเล่นแล้ว
คาตานะวาโตกุนิ
เออ อินเทอร์เน็ตมันเล่นรันจังแล้วอินเทอร์เน็ตมันเล่นรันจังแล้ว
คาตานะโตกุนิ
โอ้ ว้าว นี่แหละ Big Boy ของฉันได้แล้ว ขอบคุณที่ให้
ยิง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 หมดแหละใครมายิงหมดแหละ
ขอบ ขอบคุณที่ได้เร็ว สนุก
ยิงละอะลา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 
สนุกไหมครับ?
เอายิงรถอีกคนแล้วอ่ะ
สนุกมากเลยครับสนุกมากเลยฮะ อะไรประเด็นคือไม่มีใครยิงปืนเลยครับเนี่ย
อะไรให้ช็อปไหมในนี้มี
แต่เพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อชอบ
พิวนะ
search search ของก่อน
อ๋อขอพิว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 
มี มีพิวมี
นี่ๆ ๆ
อ๋ออ๋อ
เอา
บอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอ๋อ อ่ะเดี๋ยวผมเอาที่ชุบไปก็ได้
มีไวรัส
เอ้ยไม่ใช่ที่ชุบดิ
บับบาย
อันนี้อะไร
เอาบับ เอาบับ
เก็บเก็บที่ชุบ
คุณปก
บายไปดีกว่า
ไปเลยก็ได้
ไม่ใช่ที่ชุบพี่ไม่ใช่ที่ชุบไม่ใช่ที่ชุบ <laughs> นี่ไงเอ็ม
หรือเปล่าบูมบาย
โฟร์ ได้แล้ว ว่าแต่มีใครจะยิงปืนไหมครับ
โอ๊ยไปบอม
เดี๋ยวผมจะยิง
ไปบอม
เดี๋ยวผมจะยิงปืนแกลลิงฮะ
เอ๊ะ พร้อม
เอาไปเลยครับ ยกให้
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมไหมฮะ
เอาเลย
ยิงลาจังลงไหนลงไหนลงไหน เฮ้ยบักคุดันบักคุดันบักคุดันเออ
มาจากฝั่งไหน เอ้ยเอ้ยคนเรา
บักคุดันบัก
โอ๊ย ใครยิงฉัน
เกือบโดนแล้วนะคิดจังเมื่อกี้เกือบโดนแล้ว
ปิง
แต่ก่อนนะ มันขึ้นรถ มันขึ้นรถยังไง กระดึ๊บ โอเค
มันปีน <chuckles> สปิดสปิดสปิด
ได้แล้ว ได้แล้ว
แค่เอาหน้าสไลด์ก็ขึ้นได้แล้วเอาหน้าสไลด์อ่ะ กดแค่กดแค่
Reload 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 Reload
reload reload
ไป
ไอ้ smoke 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 smoke
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลันตัวเออเออ
เฮ้ยหันหัน hunter อืม
เออ
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ ต้องให้สะพานไฟมันไฟมันโอ้โอ้โอ้ดำเขียวโอ้โอ้
เขียวเขียวเขียว
โอ้โอ้โอ้
ต้องให้มันมอดต้องให้
เขียวเขียว
โอ้ย
มันมอด
โอ๊ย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 
รันปิงอ่ะรันปิง
โอ๊ย โอเคเกือบไปแล้ว
รันปิง
เกือบไปแล้ว
อ่ะ
รันปิงเอ้ยภาพวาร์ปเมื่อกี้รันภาพตัดโอ้ยปิงอ่ะ
เป็นไรไหม
เออ hunter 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 ระวัง hunter ด้วย
อย่าขวางทางกระสุน Reload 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 Reload
โอ้โอ้ปิงอ่ะ
โอเคตายตาย hunter ตาย โอ้ย
คือรันภาพตัดอะเมื่อกี้
ภาพตัดนะ
เห็นเลย
มาจากไหน
ตัด ภาพตัดเลยอะเมื่อกี้
โอ้ตายแล้ว ขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อน ไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ไม่ได้แล้ว ฮิวก่อน ฮิวก่อน ฮิวก่อน
เฮ้ย Boomer Boomer อือตายแล้วตายแล้วตาย
Healing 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 เรียบร้อย
เออ
ภาพตัดเลย
<coughs>
เออข้างในมีหมูมาจาเหลือ
รันจังไหวไหม
โอ๊ย
โอเคสะพานเปิดแล้วครับสะพานเปิดแล้วมาได้เลยสะพานเปิดแล้ว
วิ่ง
ไปเลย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 
ไปไปไป
cover ก่อน cover cover คิ
โอ้ยปิงเออปิง
ไปไปไป
<chuckles>
Oh my god
ไปไป
cover รัน จังหน่อย cover รันจัง
Oh my god ได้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 
อะไรลูกเอาไป
cover อยู่ cover อยู่ cover อยู่
รับ
cover อยู่
โอ้ย thank you
ติดติดติด
ปิงเหลือเกิน สักพักได้ปิดไลฟ์เพราะปิง <chuckles>
โอเคโอเคตอนนี้รันจังปิงร้อยกว่าละรันจังปิง
อะไรอ่ะ
คุณทอกคุณทอก
ร้อยกว่าละ
เอ่อไม่ใช่กระเป๋ายาไปเลยเหรอ
นี่ปิงปิง
ไม่ ๆ เก็บไว้ก่อน
อ่าทางลงอยู่นี่
เอ๊ะ Molotov เสียงบูม เหรอ?
เสียงอะไรวะ
นั่นสิ
โอ๊ย
สไลด์
ลงมาลงมาลงมา
นั่นสิเสียงอะไรนี่ไง
มันอยู่ซ้ายกัน
เสียง
Hunter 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 โอ้ย
นั่นไงว่าเสียง เสียงใครนะ <chuckles> เสียงเอ็งนี่เออ
พี่ผมขอโทษสองนัดพี่เต็มเต็ม
ไม่เป็นไรโดนพี่ทุกนัดอยู่แล้ว
จริงสาบานว่าจะไม่ยิงเพื่อนแต่มันก็ต้องยิงอ่ะ
เตรียมไปไฟต์ก่อน
อ้าว first aid ฟรี
เสียงจ๊อกว่ะ เออใช่
เออจอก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 กูโดนอีกแล้ว
มาแล้วช่วยแล้ว
โอ๊ย
เข้านี่เข้านี่เข้านี่เข้าในนี้เข้าในนี้
ตาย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 อันนี้ครับมีเอาอันนี้ก่อนมาเอาอันนี้ก่อนมาเอาอันนี้ก่อนมาอันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาทางนี้
กระสุนไฟ
ทุกคนทุกคน อันนี้ครับใหญ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแปะตรงนี้เดี๋ยวแปะตรงนี้โอเคโอ้ยไม่ต้องแปะเดี๋ยวไปแปะ
กระสุนไฟ
ไม่ต้องแปะแล้ว เซฟแล้ว <chuckles>
safe zone ละ safe zone
safe house แล้วเข้าในเลยเข้าในเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนแล้วค่อยเปลี่ยนทีเดียว
โอเค
เย
มาดูทุกคนในช่องแชตรันด้วยนะคะ
้
แต่ว่ารันต้องปิดไลฟ์แล้วแหละ ถ้าจะปิงขนาดเนี้ย
เดี๋ยวมีเสียงกระโดดใส่รถเลยอะไรเนี่ย
<chuckles> สักครู่หนึ่งนะ
อย่าสิหลวงพี่ใครเขาจะมากระโดดใส่รถกันไม่มี
รันไม่ได้เปิดโมเดลเนาะ
เงียบ
นั่นสิ
ตูดตูด
นี่ก็นี่ก็ไม่ได้เปิดอะไรเลย
ตูด ตูดโอเค
แต่ทำไมมันกระตุกกันเนี่ย
แวร์
อ่าผมว่าของแต่ละท่านน่าจะมีปัญหาละ
น่า น่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นที่เน็ตอะแหละฝนมันตกไง
ทำไมครับ โอ้กระทะกระทะเอากระทะดีกว่า
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นฝนตก
ฮิว ฮิว
โอเค
ไงมันก็เลยไอ้นี่
รันปิดไลฟ์ไปแล้ว
ฮิว โอเค
ต้องปิดไม่ไหว
อย่าลืมพกกระเป๋ายากันนะจ๊ะ
เออ First Aid อยู่ไหน กระทะ
ตีแน่
แต่นี่แต่นี่อัดคลิปแทนก็ได้
ไม่เป็นไร
ตีแน่
ได้สตรีมตั้งเกมหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้ว
โอเค
กระทะกระทะ
กาตานะโตกุนี้
ทำไมผมมองเป็นขวานเอ้ยไม่ใช่ขวานดิเขียว
เออ
แล้วทำไมเสียงเคาะแล้วเสียงดังเป้ง
มัน มัน ไม่ใช่กระทะ
พร้อมนะพร้อมนะทุกคนพร้อมนะโอเคพร้อมแล้วก็ไป
เอ๊ะหนึ่ง ขอขอเวลา
Go
ลุย
แป๊บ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 
ขนาดปิดไลฟ์ยังปิงอยู่เลยเนี่ย
Oh my god
งั้นแสดงว่าเป็นที่เน็ตแล้วล่ะ
ใช่ ๆ เป็นที่เน็ตน่ะ
เป็นที่เน็ตเป็นที่เน็ตที่พี่ก็มาเช็คเห็นแล้วว่าพี่ปิดทุกอย่างไปแล้วก็เนี่ย
เพราะว่าอ่ะถ้าให้พูดก็คืออ่ะหนึ่งฝนตกด้วยฟ้าลั่น
ใช่ ฝนตก
ใช่
ใช่มันมันมันมีมันมีผลนะมันมีผลนะแต่ถ้าคนที่แบบใช้สายแลนอย่างเงี้ยเอออันนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันไม่มันไม่เป็นอะไรอยู่แล้วไง
อืม ใครบอกสายแหลมไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่แต่ของผมไม่เป็นจริงนะอันนี้ผมพูดจริงขนาดฝนตกผมของผม
ไอ้ไอ้ไข่แดงที่สายแลนนี่มันทำประจำเลยนะ
ทนทานมากอะ เออแต่ของผมไม่เป็นไรเลยนั่นแสดงว่าเป็นที่เน็ตเน็ตของแต่ละคนมันจะเป็น
เนี่ยพี่พี่คง
เน็ต ค ที่ค่าย
หลังได้ Miharu ไม่สนใจเขาเลยเนี่ยไม่
โอ้
เอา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 
สนใจเขาเลย
เอา ๆ ๆ ๆ
ผมว่าชัดเจนแล้วล่ะมันเล็งหัวห้อง <laughs> มันเล็งหัวห้อง
โอ้ไม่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 
มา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 
ไม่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 
มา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 
ไฟไฟเต็มหมดเลยเอื้อ
ไม่ไม่ไม่
ไฟ ไฟไหม้
โอ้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 มัน
เฮ้ย
เอาเอาพี่เอาพี่เทนเอาพี่เทนพี่เทนช่วยพี่เทนก่อนช่วยพี่เทนก่อน
ขี่หัวอยู่
เฮ้ย
โอ้ย
อ่าตอนนี้มี
เสียงวิท
first aid ครับ first aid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 
นั่นแหละได้ใช้พอดี
ให้ให้ให้พี่แบร์ใช้ระวังวิทอ้อ
แล้วเขาอยู่ไหนอะเนี่ย
ไม่
ไหน
เดี๋ยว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 
นั่นน่ะ
โอ้ผม
ก่อนก่อนจะ
วิทอยู่นั่นน่ะ
รู้แล้วมีคน
ระวังวิทย์ประเด็น
อยู่ข้างๆรถ
โอ้โอ
พี่เทนฮิวก่อนพี่เทนฮิวก่อน
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนฮิว
เคลียร์เคลียร์ Smoker ก่อนเลยอันดับแรก
ฮิวฮิว โอ้ย pipe bomb มีใครเอา pipe bomb
ไหนอะ
ผมม
นี่นี่ใต้รถีใต้รถ
ผมมีแล้วฮะผมมีแล้ว
pipe bomb อยู่ใต้รถ
ปอไป
หลีกเลี่ยงดีกว่าหลีกเลี่ยงวิทย์เลย
Pipe bomb not ปีเป้ bomb
หันหน้านี่หว่า
เออ
หันหน้าไม่ได้
smoke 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 <coughs>
ไอไอดอนโนแล้วอันนี้
อันนี้น่าจะเป็นคริสจังแล้วล่ะหัวห้อง <laughs> ไม่รู้ว่าใช่
นี่มันปิงปิงหลักๆมาก
ไม่นะ
เปล่าครับเพราะว่า
สักซัมวัน
ไม่ได้หัวห้องเมื่อกี้
ตีแน่
หัวหัวห้องคือซัมวันแล้วตอนนี้
ขอช้อปปิ้ง ไม่มีขวานอีกอัน
อืม อืม
เดี๋ยว
ชาร์เจอร์ไหนอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอะ
ไหนอะ
Reload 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 reload
เฮ้ย
โอเค
ไหนอะ อยู่ไหนวะ
นี่
ชาร์จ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 
อือหืออือหืออือหือ
ยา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  เกือบไปแล้ว
ไหนพ่อไหน ตายแล้วเหรอ พ่อตายแล้วเหรอ
ตุยไปแล้วตุยไปแล้ว
ตุยตุยเยตุยเย
โอ้นี่จังตุยไปแล้ว
ตุยเยตุย
เออไม่น่าเลย
เยตุยเย
มี
โอ้นี่จัง
ปีนรถบรรทุกขึ้นไปเท่านั้น
หยิบ หยิบอันใหม่
<coughs> ลืมอัดคลิปไปเลยเมื่อกี้โอเควันนี้อัดแล้วโอเค
เออคือคือคือ
ไม่ชาร์จหรอ
โอ้โหโอ้โหตามไป
โอเค
โอ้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 
อะไรเนี่ยไปไหนเป็นพรวนนั่นน่ะ
เต็มไปหมดเลย
เอ้ยติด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 
ด้วยทุกคนรอเราด้วยอย่าทิ้งเรา
เฮ้ย
อ่า
หมายถึงข้างหน้าพี่เนี่ยถึงแล้วแหละ
โอเคมาละ
จ็อกกี้
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ยิงยิง
คนเขากำลังตีซอมบี้เพลินๆ
ยิง เนอมาเกาะหลังเฉยนิสัยไม่ดีอ้อ
โอเคน่าจะได้เจอคริสจังแถวๆนี้แล้วล่ะดูทรงละ
เดี๋ยวก็น่าจะได้เกิดแถวๆนี้
มีเกิดนะต้องมีเกิดอยู่แล้วล่ะนี่ไงเจอคริสจังละ
ใช่ Help me
กำลังไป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 โอ้ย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 
ผิดเอาอีกแล้วนะเอาเอาอีกแล้วอะไรฮะหลวงพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ย
ได้ได้กะกะสเตเต
อยากได้คาตานา
มาแล้วจ้า
ขวาน
โอ้ย
ขวานมันเดินช้าแบบ
โอเคเรา
อืม มีแกลลิงหมายความว่า
นั่นแหละครับเตรียมงานงอกครั้งใหญ่ได้เลย
ใช่ นี่คืองานใหญ่
โอเคมา
เอารถลงแล้วก็ นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดอ่าให้ทุกคนไป standby เลยเดี๋ยวผมกดให้ โอเค reload reload อะไรให้พร้อมนะครับแล้วก็พร้อมแล้วก็
ครับ
มีพิวแบบอะดรีนาลีนอะไรเขา
กินข้าวได้เอ้ยไม่ใช่ โอเค
เอ่อ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เงี้ย
ก็โอเค
ยังไม่พร้อม
โอเค
ให้รันใช้แกลลิงให้
โอเคนะครับ
นั่นแหละนี่แหละปืนคู่บุญของฉันปืนคู่บุญของฉัน
ขอ ขอขอสัญญาณด้วยครับขอสัญญาณด้วย
ยังครับยังครับ
ลูกซอง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดหา
ใช่ปะ
อ่าไคไคโยโกะกับอ่าฮารุกะแป๊บนึง
อะไรคือไคโยโกะกับฮารุกะ
ครับผมเปิดกาชา
<laughs> เปิดกา
ลูก
อ๋อ
ชาแล้วสิ
อ๋อเปิดกาชา
โอ้แฉลง
ลูกซองใช่ไหมที่ผมเห็นเมื่อกี้คิดยัง
มันมีลูกซองมี เอ เค นะ
<coughs> โอเคพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็โอเคกินนมได้เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย เกลือ
<laughs> ไปลุย
แย่ละ
อาจารย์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 โอเคเปิดดีๆแล้ว
เย่เกลือ
สามสองหนึ่งโกยเถอะโยม
เนี่ย
สิบสิบโลแรกมาก็เกลือแล้วแย่มาก
เงี้ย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 แกลลิงดันอยู่ข้างในเลยนะประเด็นเอ้ย
เสียงก็มาแล้วอ่ะ ไอ้น้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียว
มาเป็นพรวนเลย
เออนั้นนั้นแต่ละทางเลยแล้วกันให้แต่ละคนมองมุมมองแต่ละทางเลยว่าจะได้รู้ว่า
ปีนเหรอ
เออมันอยู่ตรงไหน
reload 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 reload
อืมอืมอืม
ลองปีนรถขึ้นมาก็ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าที่ขวาเปิดไอ้ที่ขวามันตกได้นะอย่าลืม
ใช่
จอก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 ได้สิจอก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 ดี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 คิดจังไปทางคิดอ่ะ
เล็งอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ได้แหละ
โอเคโอเค
โอ้ยอีเมลเดี๋ยวไอ้ดิกี้อยากเกาะเกาอย่างนี้
อ้าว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 
เดี๋ยว
อ้าว
ไปถึงแมวแหละ
รู้สึก แมว
ทางโน้นก็เป็นเซลล์โอ้ตาย
ไม่ไม่หมายถึงแมวจริงๆอ่ะแมวจริงๆเลยอะ <laughs> ตอนนี้กัด <laughs> กับพี่เจนอยู่
โดดมาตั้งแต่หน้าปากซอยเลยโอ๊ย
เรียบร้อยแล้ว
อย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามาเด้ออย่าเด้ออย่าเข้ามาเด้อมาเลยจะหวดจะหวดไม่เลี้ยงเลย
จ็อกกี้อีกแล้วจ็อกกี้อีกแล้วนู่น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 
เอเอโต
ทางทางคิดทางคิดข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
reload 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 reload
เอาไปทางไปทางไหนวะน่ะ
ไปไหนละนี่ไง
โอเคโอ้โอ้โอเค
โอ้ยใครอยู่ข้างหลังฉัน
แทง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 
แทงเหรอ
เสียงนี่ใช่เลย
โอ้ใช่
เฮ้ย โอ้หน้าสั่นหน้าสั่นหน้าสั่น
ไม่รอแล้ว ตายตายตาย
Reload reload reload
โอ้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 โอเค
เอาใหม่นะ
กระสุนอยู่นี่กระสุนอยู่นี่
ไม่กองนึง
โอ้มาเป็นพรวด
อื้อหืออื้อหือ
เออ
เอาตรงไหนอะ
ไม่มีระเบิด ข้างหลัง
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยพี่
เอาของมา ฝาก
Fire in the hole ไปไหนละไฟเดี๋ยว
มอรตอไปแดก
โอ้สเปซ อ้าวมาเฉย
สวย
Hunter Hunter Hunter
โอ้หนันโทษ
Reload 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 reload
<laughs>
ตัวซ้อน
ตัวซ้อนใช่
อือ
ตัวซ้อนมันโดนกันได้
อยู่นี่นี่อือหือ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 เกือบแล้วเกือบแล้วคิดจังเกือบแล้ว ใช่จริงด้วย
โอ้
หัวห้องเป็นคริสจังอะเพราะว่า
โอ้ my god
บอทมันเอ่อ เอ ไอ ของผู้ติดเชื้ออ่าอ่าอ่า
เล่งอยู่โอเค
อาริกาโตอาริกาโต Hunter อีกแล้วเหรอ <coughs> โดดโคตรสูง
โดดไปไหน เย้
Reload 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 reload
ขอว่าหน่อย
เฮ้ยโอ้โห Spitter เองก็วิ่งมาหาที่หน้าเลย
ขอว่าหน่อย ขอว่าหน่อย
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่โอเค
ยิงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยตัวฟรีตัวของฟรีตัวของฟรี
ไปต้องต้องของฟรีตัว
ไปไหน
ตีตีโอเคเรียบร้อย
ไปไหน
สวย ขอบคุณนะที่มาแจกของ
เออ Charger
อุ้ยอุ้ยอุ้ยด้วยตกใจ
เกือบไปแล้วปะล่ะเกือบไปแล้วปะล่ะ
ไม่มีระเบิดตกเต็มไปหมดเลยต้อง
โอ้ย
Charger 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 หนีโอเคอยู่นี่
เดินไปเก็บ
Reload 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 เอ้ย first aid first aid ตก
มีเยอะเลยแหละ มีตัวแจกของมาหนึ่ง
Hunter อีกแล้ว Hunter อีกแล้ว
Boomer
แทงอีกแล้วแทงอีกแล้วโอเค
ไหนแทงไหนไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแทงแทง
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
สายสาย
แทงอยู่ไหนแทงอยู่ไหน
สายสายสาย
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โห
น้องกำลังเกี่ยวกาดน้องกำลังเกี่ยวกาด
มาประตูแล้วนะคะพี่จ๋า
เล็งกูปะเนี่ยเล็งกูจริงด้วย
ไปไหนไปไหน
อ่ะกูเห็นแล้วกูเห็นกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมาเล่นผมมาเล่นผม
ไปไหนเนี่ย
ไหนไหนไหน
จุกอยู่จุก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 
Reload
เล็งพี่เบย์แล้วยิงตายตายตาย
อ่ะพี่ พี่เชน
ไม่เป็นไรไมค์กอล์ฟตกก็รอดละ
อ่าเข้ามาข้างในนี้ได้เลยครับรถมาแล้วรถมาแล้ว
ไปไปไปรถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
เฮ้ย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้โห กำลังไป
โอเครอด
เย
เย้
้
ไป ผ่านด่านได้ทำไมเกลือต่อ
อือหือ
เฮ้ยชมพูชมพู
เฮ้ยชมพูเฮ้ยเฮ้ย
ชมพู
หลุดเลทหรือเปล่าหลุดเลทหรือเปล่า
อย่าหลุดอย่าหลุดนะ